Three, two, one.
แหล่งเรียนรู้มีความสำคัญกับผู้เรียนเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในแล้วก็แหล่งเรียนรู้ภายนอก แหล่งเรียนรู้ภายในก็ เป็นที่ทราบกันว่าอาจจะมีขีดจำกัดในเรื่องของการเรียนรู้นะผู้เรียนก็ได้เรียนรู้อาจจะในวงแคบๆนะครับส่วนแหล่งเรียนรู้ภายนอกก็ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ในบริบทที่แตกต่างออกไปนะครับแล้วก็ เป็นการเรียกว่าเข้าถึงกับผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงในเรื่องนั้นนะครับแล้วก็ ผู้บริหารก็ได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนได้ ลง ในแหล่งเรียนรู้ภายนอกที่อยู่ใน รอบๆโรงเรียนก็ ผู้เรียนก็ได้ลงนะครับที่ แหล่งเรียนรู้ก็สถานที่แรกที่เรียนลงก็คือ สกยบ้านคลองช้างนะเป็นกลุ่มสหกรณ์ ออมทรัพย์กองทุนสวนยางนะครับก็เรียกว่าเป็นกลุ่มสหกรณ์ที่มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพนะครับมีสมาชิก อยู่เป็นจำนวนมาก นะครับการบริหารเรียกว่า ไม่มีการขาดทุน นะครับซึ่ง มีการวางระบบให้ดีนักเรียนก็ได้ไปเรียนรู้ในส่วนตรงนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิชุดาช่วยเนื่อง พี่เบข้าวค่ะ
ผมเด็กชายณัฐพัฒน์พัฒนา พี่กัปตันครับ วันนี้เราจะไปศึกษาเรียนรู้ที่ไหนกันครับพี่เบข้าว
วันนี้เราจะไปแหล่งเรียนรู้ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางคลองช้างจำกัดค่ะ
เอ๊ะ แล้วสหกรณ์เขามีไว้ทำอะไรนะพี่เบข้าว
อืม ถ้าสงสัยงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย Let's go
Let's go
นักเรียน อ่า อ่าได้ ก้าวมาเยี่ยมสหกรณ์ก็ก็ยินดีต้อนรับ อ่า อ่าความเป็นมาของสหกรณ์ โรงช้างนั้น ก็เริ่มตั้งในปีสองร้อยสามแปด สมาชิกก็ อืมประมาณสามสิบ กว่าคนนะตอนนั้นนะ ครับ มาถึงตอนนี้ก็ แค่สามร้อย นะ แต่ก่อนนั้นที่เหลือมันที่นี่มันจะเป็นความง่วน แต่ก่อนมันเป็นป่ามดยอมเนียนซึ่งก็มาบุกเบิก มันเป็นของและต้องรวยชอบมาทำลายซึ่งก็ตั้งกลุ่มเลี้ยงงัวมาซึ่งก็ไม่สำเร็จไม่สำเร็จก็เลยเนี่ยมาตั้ง ลงลงเรือนยางนะมาทำเพื่อการผลิตนะ คนจังไรตอนนั้นนั้นผมก็ อยู่ หมู่เก้าแต่ตอนนี้มันหมู่ที่สาม ถึงจะเข้ามาเป็นกรรมการเป็นเศรษฐี เป็นประธานปีนะที่ไม่มี
ที่นี่มีโรงงานผลิตเป็นยางแผ่นรมควันนะครับเป็นวัตถุดิบส่งออก เพื่อเอาไปผลิต ยางล้ออะไรพวกนี้ครับ ยางล้อรถที่เราขี่อยู่ทุกวัน นะครับโดยที่นี่จะรวบรวมน้ำยาง ในแต่ละปีอยู่ที่ประมาณ ร้อยตันหรือว่า หนึ่งล้านกิโลนะครับ ก็ ส่วนหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาผลิตเป็นยางแผ่นรมควันและอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ส่งขายเป็นน้ำยาง น้ำยางสดให้กับโรงงานนะครับ ทำไมเราต้องส่งขายน้ำยางสด ก็เพราะว่าเนื่องจากบางครั้ง ปริมาณน้ำยางมันเยอะ เราก็ไม่สามารถผลิตหมดก็ต้องแบ่ง ขายเป็นน้ำยางสดไปนะครับหรือว่าในกรณีบางช่วง ราคายางแผ่นรมควันตกต่ำราคาน้ำยางสูงกว่าเราก็ต้องขายน้ำยางไปนะครับ และอีกหนึ่งธุรกิจนะครับก็คือธุรกิจสินเชื่อ รู้ไหมครับสินเชื่อคืออะไรนักเรียน เงินกู้นะครับเงินให้กู้ยืมให้ให้สมาชิกกู้ยืม กู้ยืมไปทำอะไรนะครับเพื่อวัตถุประสงค์ ในการประกอบอาชีพไม่ว่าจะไปซื้อเครื่องมือ เครื่องมือทางการเกษตรหรือว่า ปุ๋ย นะครับแล้วก็ อาจจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยสหกรณ์ก็ มีการปล่อยสินเชื่อให้กับสมาชิก
ยางรมควันใช่ไหมคะ
อ่าครับตามที่ที่บอกไปครับที่นี่ก็ทำธุรกิจ ในการแปรรูปเรื่องยางแปรรูปนะครับ แล้วก็เราก็ขายใน ในรูปของยางแผ่นรมควันหรือวัตถุดิบนะครับ
กระสอบละค่อนข้างที่จะเป็นพันราคาสูงอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเราซื้อแม่ปุ๋ยมาแล้วมาผสมเองมันมันยุ่งยากกับสถานการณ์สกยอะไรไหม
ใช่ใช่ตรงนี้สหกรณ์ก็ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันแต่ว่า พอเรามาดูเนี่ยมันเกิดความยุ่งยากนะครับในในในการในกระบวนการ ผสมเราก็ต้องเพิ่มโกดังขึ้นมาแล้วก็เพิ่มคนงาน เพิ่มคนงาน สหกรณ์ก็เลยยังไม่ได้ดำเนินการตรงนี้
ว้าวชุดจากยางพาราสวยมากเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะพี่มาร์ค
นี่คือถุงมือยางพาราครับ
อ่านี่คืออะไรคะ
หมอนยางพาราครับ
โอเคของพี่เว้นคืออะไรคะ
รองเท้าบูทครับ
รองเท้าบูท
เป็นอัน เอายาวเหรอ
อ่านาวีนี่คืออะไรคะ
นี่คือผลิตภัณฑ์จากยางพาราของสกยคลองช้างเย้
จากการที่ผู้เรียนได้ไปศึกษาณแหล่งเรียนรู้ที่สหกรณ์กองทุนสวนยางคลองช้างจำกัด โดยตอบสนองสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม โดยตัวชี้วัดคือการอธิบายหลักการสำคัญและประโยชน์ของสหกรณ์ซึ่งผู้เรียนมีความใกล้ชิดกับสหกรณ์กองทุนสวนยางคลองช้างจำกัดเป็นอย่างมาก เนื่องจากผู้ปกครองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพกรีดยางพาราและนำยางพาราไปขายณสถานที่สกย ดังนั้นการเรียนรู้ในครั้งนี้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ